นี่วัยรุ่นมาตัดผมครับ เอาทรงอะไรวัยรุ่นมาเนี่ย
เอาทรงวัยรุ่นหนองข่อย
รุ่นหนองข่อยนะ ทรงเดิมเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะประมาณ ทรงเก่าเราตัดอะไรวะ ยัดงามไส้ใช่ไหม หรือยัดไส้ ยัดไส้วะ <laughs> กลัวลูกค้าเหงาก็เลยแซวกันเล่นไปธรรมดา ไม่ยาวเลยเนาะ กี่เดือนแล้ววะ โอ้โห ตุ้มหูคือกะมัง กะมัง กะมังข้าว มังข้าวแมว โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ ทรงงามไส้ ยัดไส้แล้ว อันนี้เราก็จะมาเปิดข้างนะครับ ไว้จอนยาวใช่ไหมครับ ยาว เราพยายามไว้ให้ จอนยาวแล้วครับ ข้างบนปล่อยนะครับ ก็ครับ ยังไม่ยาวเนาะ ใช่ไหม จับใบหูลูกค้าไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไป ข้างหลังก็เหมือนกัน เนี่ย เปิดตีนผมนิดๆ นะครับ ก็จะได้ตีนขาวๆ นิดเดียว ก็ลองหวีใหญ่ต่อ ทรงนี้ก็เป็นทรงผมสมัยก่อน ยัดไส้นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร สอดไส้นะ ใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนเขายัดไส้ อันนี้ก็สอดไส้นะครับ ข้างหลังน้องก็ไว้ทุยๆ นะครับ เราก็จะตีนผมขึ้นหน่อยนึง ลองหวีต่อนะครับ ข้างบนไว้ ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ ข้างบนก็ปล่อยไว้ เนื้อหนา ลูกค้าจะเลี้ยงผมไว้ก่อน เราเอาซูมไม่ได้ ตอนนี้เราจะเปิดจอนฝั่งนี้ให้ดูนะครับ ลูกค้าไว้จอนนะครับ ไว้จอนยาวนะครับ ประมาณนี้ ข้างนี้เหมือนกันนะครับ เปิดตีนขึ้น ตีนขึ้นนิดหน่อย จอนยาว ตอนนี้เราเปิดทรงเสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับผมไว้จอนยาวใช่ไหมครับ กันขอบหน่อยเนาะ บงมันยังไม่ยาวนะครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยข้างบนลงมานะครับเพราะข้างบนน้องมัน ไม่ออกนะครับก็จะปล่อยลงมานะครับประมาณนี้นะครับ จะได้เป็นทรง สอดไส้นะครับผมประมาณนี้นะ จะสอดเข้าไปข้างล่างบนปล่อยลงมาครับประมาณนี้นะครับ งามไส้สอดไส้นะครับประมาณนี้นะ ข้างหลังก็ได้ประมาณนี้นะครับทุยนิดนึงนะครับก้มเลยนะครับทุยประมาณนี้นะครับไม่เอาขึ้นสูงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกสอดไส้นะครับสอดไส้ก็ ตัดเสร็จก็ข้างบนลงมานะครับ ปล่อยลงมาครับประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าน้องเอาไว้ยาวใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกันขอบมันให้ดูนะครับประมาณตึงผมนะครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงสอดไส้ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมยาวเราจะเปลี่ยนทรงใหม่ให้ดูนะครับอันนี้ก็ได้ผม หน้ามาเกาหลี โอเคครับ ตอนนี้เราก็มา กันจอนให้ดูนะครับผมจอนผมประมาณนี้นะ จะได้โครงจอนสวยๆครับจะใช้บัตเตอร์กันขอบ ลากลงมายาวนะครับ จอน ยาวมากนะครับประมาณนี้นะครับ ข้างก็เหมือนกันครับกันขอบนิดนึงครับจะได้กรอบทรงนะครับประมาณนี้นะ ข้างหลังน้องไว้ทุยนะครับผม กันขอบตีนผม ตอนนี้เราก็ไม่เล็มเยอะนะครับเล็มนิดหน่อยครับเอาน้องมันจะเลี้ยงผมไว้นะครับผมจะได้ทรง อันนี้เราตัด ไว้ขอบ กันขอบ ทรงนะครับจอนยาวนะครับลูกค้าสั่งจอนยาว เราก็เอายาวๆให้เลย ถึงนี่เลยครับยาวมาก ประมาณนี้นะครับ เราใช้ใบมีดอีกทีนะครับ ตอนนี้เราทาครีมเสร็จนะครับเราก็จะมากันขอบอีกทีนะครับใช้ใบมีดกันนะ ใส่ยาว ยาว น้ำหนักตึงนะครับผม ตอนนี้เราจะ ลูกค้าบอกว่าคิ้วมันไม่เก็บใช่ไหมลูกค้า ทำใหม่นะครับ สองขีด ประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคนะครับทรง งามไส้เรายัดไส้นะครับคือทรงสอดไส้นะครับประมาณนี้นะครับเรียกหลายทรงนะ โอเคไหมลูกค้า
นะครับ ต่อเลย
รอเลยเนาะ <laughs> มืดนะครับวันนี้ตอนกลางคืน สอดไส้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทรงยัดไส้นะครับประมาณนี้โอเคเนาะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมน้องยังไม่ยาวนะครับจะหวีขึ้นก็ได้นะครับ เสยขึ้นก็หล่อนะครับผม เสยขึ้นก็ได้นะ เรียงผมไปก่อน ยังไม่ยาว <laughs> ทำทรงอะไรไม่ได้เยอะนะครับ ประมาณนี้ส่วนคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ขออภัยเรื่องเสียงหน่อยนะครับ มืด เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากช่องช่างหมูบาร์เบอร์ด้วยจำช่องได้ไหมลูกครับ
ได้
โอเคนะครับ ช่องอะไรนะ
หมูบาร์เบอร์
<laughs> ยิ้มหน่อยเว้ย